สวัสดีครับวันนี้ผมเอาเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดนะครับเท่าที่ผม เก็บสะสมมานะฮะตอนนี้มันก็ ทำคลิปไปนานมันก็ร่อยหรอไป ค่อนข้างจะ เยอะเลยเพราะว่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็มาขอแบ่งกันไปนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปต่อ กันนะฮะก็เป็นอ่า เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับ ศึกษาสะสมตามหลักฐานนะครับเซียนเขาไม่เล่นแต่ผมเล่นนะครับ บอกได้เลยนะฮะนี่เป็นหลักฐานจริง original ต้นฉบับนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเป็นต้นฉบับจริงนะสมัยก่อนเขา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 เรียก หลวงพ่อรอดนะเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อรอดวัดนายโรง นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีจานเป็นจานดินสอนะอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยของเก่าของโบราณเลยนะสมัยก่อนนะเป็นลายมือของหลวงปู่รอดเลยนะเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญเลยนะที่เราจะต้องศึกษาเนี่ย เป็นยันเทาะมหาพรหมแต่เป็นยันเทาะกลับนะส่วนตัวบนเนี่ยแหละยันเทาะมหาพรหม นี่นะครับ หลักฐานต่างๆพวกนี้ เสี่ยงเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันหรอกนะเพราะถ้าเล่นแล้วเขา ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเออแต่อย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะเนี่ยหลักฐานเนี่ยพยานนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะเนี่ยหลักฐานพยานของหลวงปู่รอดวัดในโลกเอกลักษณ์ก็คือเนี่ยนะฮะเนี่ย เทาะมหาพรหมหางขึ้นนะนี่เทาะมหาพรหมหางลงก็จะมีองค์เดียวนะฮะคือหลวงปู่รอดเนี่ยผ้าพยันนี่ก็เก่ามากนะจะขาดแล้วยิ่งผืนนี้นะ ผมบอกได้เลยเก่าสุดเพราะว่า เป็นจานด้วยดินสออะแล้วผ้าเนี่ยกรอบหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยมันกรอบหมดแล้วเป็นผ้าดิบ มันกรอบจะขาดเลยอ่ะมันไม่ขาดนะมันจะแตกนะเออมันกรอบแตกเลยอ่ะ เนี่ยแข็งมากเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ เทาะมหาพรหมเทาะหางลงนะครับนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับเนี่ยที่เราจะศึกษาและด้านรอบๆนี่ก็จะเป็นคาถานะ คาถาที่ใช้กันก็จะเป็นคาถาเหมือนกับของอาทางหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะฮะ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมา ให้ดู เบี้ยเลยนะ วันนี้ จัดให้ให้ดูแบบครบเลยนะมีทั้งเบี้ยเปื่อยนะ ที่ออกมาจากวัดแล้วก็ เบี้ยที่ เปิดแกะออกมาแล้วก็เป็นเบี้ยที่ยังไม่เปิดแกะนะที่ ที่ที่เซียนเขาเล่นแล้วเขาจะต้องกำหนดเองนะแต่ไอ้ไอ้ไอ้แบบเปิดมาแล้วเห็นจะจะจ๋าจ๋าไงเขาบอกไม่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 เล่นไม่มีราคาอ่า นะครับ แล้วก็นะกล้องมันไม่จับเพราะมันไปจับพยันด้านหลังอ่าเนี่ยฮะเห็นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยชัดเจนเลยนะ นี่นะฮะ เบี้ยทุกตัวนะมันจะต้องมีความเก่าให้เห็นนะอันเนี้ยที่เปิดแกะออกมานะครับ อันนี้ธรรมชาติเขาสร้างเองซ้ายมือก็จะเป็นเบี้ยเปื่อยนะเขาจะถักลวดไว้นี่ก็จะเห็นรอยลวด ถักแบบหยาบหยาบเลยแหละเขาพกใช้เห็นไหมเนี่ยรอยลวดรอยสนิม นะเนี่ยเนี่ยเป็นรอยลวดรอยสนิมแล้วนี่ก็ นี่จะเป็นเบี้ยที่เปิดออกมานะครับ มันก็จะต้องมีอายุเป็นร้อยปีเงี้ยมันก็จะต้องมีคราบไข่คราบไข่นะไข่เป็นตัวบอกอายุนะครับ ความเก่า นะในตะกั่วที่จะต้องมีไข่นะ อันนี้ไข่เนี่ยมันก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะมันแล้วแต่สภาพการใช้นะบางทีบางไข่บางบางบาง บางลูกก็จะโอ้โหแน่นแข็งโป๊กเลยนะไข่บางลูกก็ขึ้นแบบ อ่า เช็ดถูออกได้แต่บางลูกนี่ก็แน่นเลยอย่างลูกเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูความเก่า นี่ให้ดูไข่ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะท่อหางลงนะเห็นเห็นเลยนะ เนี่ยนะไข่ขึ้นเลยนะเป็นสนิมเลยนะเออ เนี่ย ผิวตะกั่วย่นเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ นะครับเนี่ยผิวตะกั่วย่นนะอยู่บนรอยจานเนี่ยคราบสนงสนิม นะ เนี่ยก็จะเป็นรอยพับธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองเนี่ยไขขึ้นทับรอยจานก็มีนะครับ นะฮะไขตะกั่วนี่เป็นตัวบอกอายุเลยนะบอกความเก่าของตะกั่วเลยนะครับ นะฮะลูกนี้มีประหลอดนะลูกเล็กเนี่ยลูกนี้ลูกเล็กหายากนะเนี่ย เบี้ยหลวงปู่รอดจะหายากหลวงปู่บุญมีน้อยผมก็เหลือน้อยมากแล้ว เนี่ยลูกเล็ก เนี่ยน่าใช้เขย่าอยู่เนี่ยเสียงประหลอดวิ่งกุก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 เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใต้ท้องเบี้ย โอ้มันกลับหัว เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นยันเทาะหางลงหางกลับข้างบนก็จะเป็นยันเทาะหางครึ่งซึ่งตรงตาม หลักฐานเลยนะหลักฐานอันเนี้ย เป็นหลักฐานที่ เป็นลายมือของหลวงปู่รอดเลยนะอ่าเป็นหลักฐานที่เกิดทันหลวงปู่นะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเอามาเทียบให้ดูเลย นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคำพูดนะอ่าไอ้คนพูดนะมันเกิดเกิดไม่ทันหรอก <laughs> เซียนที่กำหนดเองทุกอย่างพวกนี้เกิดไม่ทันหรอกแล้วก็ไม่ได้เล่นตามหลักฐานด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยมันชัดเจนหลักฐานเขาเกิดทัน นะครับฮะเนี่ย อ่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะโอ้โหลายมือเดียวกัน นะ เนี่ยถ้าเล่นตามหลักฐานเนี่ยก็ไปไม่เป็นนะ เออ ดิ้นไม่ออกเลยอ่ะ เออนอกจากไม่ยอมรับก็ต้องดำน้ำไปนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยต้องดูลักดู ดูเชือกเนี่ยเห็นไหมมัน อันนี้ก็ว่าไปนะอันเนี้ยส่วนมากแล้ว เชื่อไหม เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี อ่ะ ที่เขา มาแบ่งผมมาไปบูชานะ เขาบอกว่าเขาจะเอาไปบูชาอย่างเดียวเลยส่วนมากแล้วนะเออเขาจะเอาเบี้ยเปลือยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นเห็นเลยจะจะจ๋าจ๋าอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเอาไปบูชาครับเขาบอกมันมัน มันเกิดความมั่นใจและเกิด มั่นใจแล้วมันเกิดพลังบางอย่างนะเออเนี่ย เขาเลยมีความมั่นใจมากเนี่ยเอาไปเลี่ยมสามห่วงมั่งเลี่ยมอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เออนี่เห็นชัดเพราะเบี้ยเนี่ยผมจะคัดเอามาที่มันเห็นชัดอ่ะมันจะได้อธิบายง่ายอย่างเงี้ยชัดเจนนะ อย่างนี้ชัดเจนนะชัดเจนไหม เนี่ยเออ เนี่ยเบี้ยตัวเนี้ยเนี่ยฮะชัดเจนไหมเนี่ยหลวงพ่อรอดเอ้ยใช่ใช่ใช่หลวงพ่อรอดวัดนายโรงนะอ่ะถ้าดูยัด เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับโอ้โหนี่แคปไปเลยนะ เนี่ย อ่าลายมือใช่ความเก่าอ่ะต้องมีต้องได้อ่าเนี่ยหลักฐานเหล่านี้ เกิดทันหลวงปู่ทันหลวงปู่เลยนะครับเนี่ย ไม่หนังสือตำรานี่ไม่ทันนะผมบอกได้เลยนะ อ่าไอ้ที่สร้างเอามาขายอะไรเนี่ยนะฮะไม่ทันหรอกครับ เขาจะเอาหลักฐานไอ้รูปถงรูปถ่ายอะไรที่เขาที่เขาหาได้เท่านั้นเองนะมันไม่ทันหลวงปู่แน่นอนหนังสือก็สร้างมาไม่กี่สิบปีหรอกห้าสิบปีหกสิบปีอะ ยังไงมันก็ไม่ทันนะเพราะเนี่ยของก็เป็นร้อยร้อยปีร้อยกว่าปีเนี่ยหลวงปู่รอดร้อยกว่าปีอายุสูงเนี่ยฮะก็เอามา ให้ดูจ๋าๆนะนี่ลูกนี้ก็เล็กสวยด้วย ดูอย่างดูแล้วอ่ะดูลูกนี้ต่อ นี่อันนี้ก็จะไขขึ้นน้อยหน่อย แต่ต้องมีนะทุกลูกนะหลวงปู่ หลวงปู่ บุญหลวงปู่รอดต้องมีไขขึ้นให้เห็นถ้าไม่มีนี่ ต้อง พิจารณาดีๆแล้วแหละ วางไว้ก่อนก็ได้ นะแต่ถ้าใครแบบ แม่นๆเก่งๆก็ ก็ต้องไปดูรายละเอียดอย่างอื่นประกอบกันนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยนะไขขึ้นเห็นไหมฮะ โอ้โหมา เนี่ยทับรอยจานหมดเลย นะครับ วันนี้เอามาให้ดูแบบ เต็มๆเลยจ๋าๆนะครับ ไม่มีใครทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะมีผมเนี่ยแหละทำมา หลายปีแล้วนะ เออแต่คนดูก็ยังไม่เยอะหรอกแต่ก็มีคนติดตามดูอ่าคนที่เชื่อเขาก็มีไอ้คนที่เขาไม่เชื่อเขาดูแบบ ดูแบบเอ้ยไม่ใช่เออมันต้องดูเชือกดูลักนู่นเออตามเซียนเขานู่นที่เขาบอกอ่ะอันนั้นก็คุณก็เชื่อเขาไปนะ นะครับ ก็แล้วแต่ ของผมเนี่ยตามหลักฐานเลยเขาเกิดทันนะเซียนเขาเกิดทันคุณก็เชื่อเขาไปนะถ้าคุณคิดว่าอย่างนั้นอ่ะทีนี้ผมก็จะมาให้ดูแบบไอ้ที่เซียนเขาเล่นกันน่ะ เนี่ย เต็มเต็มไม่เห็นอะไรหรอกเห็นได้อย่างเงี้ย เชือกกับลักเนี่ย มันจะไปเห็นอะไรอ่ะเออแต่เขากำหนดเองว่า ลูกไหนเก๊แท้ ออกใบทรงใบเซอร์ใบประกาศก็ได้นะแต่เนี้ย อันเนี้ยที่ผมเก็บมาเนี่ย ผมก็ในสายตาของผมนะที่ผ่านมาเยอะนะ ผมบอกได้เลยนะเป็นร้อยร้อยลูกเลย อ่ะผมจะให้ดูเชือก ดูความเก่านะมะ เก่ากว่าที่เขาเล่นกันมาเออแต่ให้เซียนดูเซียนมันบอกไม่ดีหรอกเก๊ <laughs> ต้องของมัน <laughs> เออจริงเนี่ยโอ้ ผมอะเคยเจอมาแล้วประสบเจอมาแล้วเนี่ย เออไปออกใบเซอร์มันก็ไม่ได้บอก ไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรผมเอามาเปิดผ่าโอ้โหทั้งยงทั้งยันรอยจานชัดเจนนะทีนี้มันก็เลยเริ่มละผมไปหาหลักฐานเลย อันนี้ใช่ลายมือหลวงปู่ไหม เอออันนี้ยันใช่ลายมือหลวงปู่ไหมอันนี้หลักฐานเนี่ยนี่แท้ไหม อ่านั่นนะจุดเริ่มต้นของผมนั่นเนี่ย ผมถึงต้องมาทำแบบเนี้ยนั่นนะนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เขาฟัน ไปออกใบเซอร์แล้วเขาบอกไม่ดีไม่ถึง <laughs> อ่ะทุกวันเนี้ยผม ผมหัวเราะได้เลยผมพูดได้เต็มปากเลย อ่ะเนี่ยใครเก่ากว่ากัน เนี่ยดู มาเปิดดูลักข้างในเห็นไหม เห็นไหมฮะ ยิบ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 เลยแห้งแห้งแกะเลยนะ แล้วดูเชือกเห็นไหมเชือกเนี่ยป่นมาแล้วเนี่ยผมเอาเล็บเนี่ยขูดปุ๊บเนี่ยเชือกหลุดลุ่ยเลย เนี่ยไหมผมก็มีนี่ตัวนี้โอ้โหตัวนี้หายากนะเนี่ยลายลายอันนี้เขาเรียกลายอันนั้นเนี่ยจระเข้ฟันกบนี่หายาก นี่เป็นลายนิยมเลย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยถ้าไปตกอยู่มือเซียนเนี่ยเท่าไหร่คุณว่าราคาเท่าไหร่ นะ เออ ก็ต้องมีหลักแสนนะ นะถ้าไปตกอยู่กับเขานะเขากำหนดเองได้ดิเก๊แท้แล้วกำหนดราคาได้เองอีกนะครับยังไงก็ต้องเป็นหลักแสน เออแต่เนี่ยมันมาอยู่กับผมอะไม่ถึง <laughs> แล้วก็ไม่ต้องมาทักดูลูกนี้เด่นเห็นไหม อันนี้ลงรักถักเชือกถักเชือกลงรักนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะผมนิ่งๆไปเนี่ย ให้ดูชัดๆเลยพยายามช้าๆ เห็นไหมครับโอ้โหดูรักเนี่ยลูกนี้แบบ มันตาเปล่าเลยนะเนี่ย เอ่อกล้องส่องให้เห็นเห็นเลยเนี่ยเห็นป่ะดูรักนี่รักเขียวย่นในร่องนะมันเป็น สภาพการใช้แล้วดูเชือกเลย เนี่ย เอ่อเนี่ย เนี่ยเชือกอย่างเงี้ยสามารถเอาไปดูกับตะกรุดได้เลยนะเนี่ย นะ ตะกรุดหลวงพ่อที่อายุร้อยกว่าปีรักร้อยกว่าปีนี้เอาไปเป็นองค์ครูดูได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง โอ้โห เห็นไหมฮะ สุดๆเลยอ่ะ เห็นไหมครับโอ้โห อ่ะ วันนี้ผมก็ เอามาทำคลิปแบ่งปันให้ดูนะเนี่ยนะครับ สวยๆไม่มีใครทำให้ดู แต่ผมเนี่ยแหละเจ้าแรกเลยผมบอกได้เลยผมทำให้ดูเลยเปิดผ่านี่เป็นร้อยร้อยลูก แล้วก็ไม่ใช่ร้อยลูกนี่แท้หมดนะโอ้โหเกก็เยอะ แต่นี้มันก็ ก็ต้องทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มีประสบการณ์แล้ว คุณห้อยอยู่คุณใช้อยู่คุณรู้ไหมข้างในอ่ะมันจะมีอะไร เออ มียันไหมมีจานไหมแล้ว ตรงตามหลักฐานไหมอย่างเงี้ย เนี่ยตรงตามหลักฐานนะพยัน เนี่ย ตรงไหมเนี่ยหลักฐานพวกเนี้ยมันชัดเนี่ยอย่างเงี้ยหลักฐานเขาเกิดทันอยู่แล้วยังไงก็ต้องทันเนี่ยเพราะ หลวงพ่อหลวงปู่เขาท่านจานเองอะไรเองทั้งนั้นเนี่ย เนี่ย เออ แล้ว ในการบันทึกการสร้างแต่ละครั้งก็ไม่มีเพราะนี่มันเป็นงาน handmade สร้างทีละองค์นะ อ่า เนี่ย ถักเชือก ลงรักอะไรก็ ทีละองค์ทำทีละองค์นะ เวลารับมาจากมือนะบอกซะก่อนนะเนี่ยรับมาจากมือจะเป็นเบี้ยเปลือยอย่างนี้นะ นะยังไม่มีการลงรักถักเชือกรับจากมือมาปุ๊บ คุณจะก็จะไปให้ทางวัดถักก็ได้ทางวัดเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วถักแต่บางทีบางคนเขาอยู่ไกลเงี้ยเขารอไม่ได้เงี้ยโอ้โหคิวเนี่ยมีคิวเยอะใช่ไหมต้องค้างคืนอ่ะการเดินทงเดินทางอะไรมันก็ไม่สะดวกแล้วอ่ะสมัยนั้นน่ะเขาใช้เรือกันนะอ่าไม่ได้มีลงมีลา มีรถอะไรนี่นะ ใช้เรือกันเป็นพาหนะนะ พายไปพายกลับอะไรมันก็นานเนี่ยเขาก็ไม่รอเอากลับไปทั้งเปลือยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเปลือยๆปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปถักเอง ก็ไปถักเองเขารู้อยู่แล้วนี่ลายของหลวงปู่รอดจะเป็นประมาณนี้นะอ่า เขาก็ไปถักเองก็มี เยอะด้วยนะถักเองอ่าแล้วบางทีเขาก็ ไม่ถักก็มีเนี่ย ทำเป็นแอ ลวดถักเอาง่ายๆเพราะไว้ใช้เองเขา ไม่ไม่ต้องการความสวยแล้วเขาต้องการแบบบูชาเอาความขลังความศักดิ์สิทธิ์เลยของเบี้ยแก้เนี่ยนะ แต่บางคนเขาก็ถักมาจากวัดก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นรายการถักที่วัดนะ พวกเนี้ย ที่มีเส้นคาดกลางอะไรเนี่ยถ้าถักที่วัดมันก็จะสวยลายมันก็จะสวยเพราะช่างถักเขาถักประจำอยู่แล้วใช่ไหม แต่บางทีช่างชาวบ้านเนี้ยเอามาถักเองอ่ะฝีมือยังไม่สวยยังไม่เข้าขั้น <laughs> ก็มีเยอะแยะอันนั้นไปกำหนดเองไม่ได้นะเออเชือกเชือกอะไรอะไรพวกนี้เชือกถักอะไรเงี้ยมันกำหนดเองไม่ได้ อ่ะโอเควันนี้ ก็ เอามาแบ่งปันให้ดูนะเนี่ยแคปเอาไว้ดูได้เลยสวยๆนี่หลักฐานทั้งนั้นเลยนะครับ เกิดทันหลวงปู่แน่นอนนะฮะ พร้อมกันเลยอยู่ในยุคเดียวกันโอเคครับสวัสดีครับ